ตอนที่หกร้อยสองชื่อตอนว่าธาตุที่หกรากฐานวิญญาณของหลิงฮั่นคือดอกบัวหายนะห้าธาตุผสานมันคือรากฐานวิญญาณห้าธาตุแห่งความสมดุลเพราะฉะนั้นเขาจึงสามารถดูดซับพลังวิญญาณแห่งธาตุทั้งห้าได้พร้อมกันโดยที่ไม่สร้างความขัดแย้งใดๆตอนนี้ดอกบัวห้าธาตุก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่รากของดอกบัวทั้งห้าได้แปรเปลี่ยนเป็นสายฟ้ารากฐานวิญญาณของเขามีธาตุเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งธาตุยิ่งไปกว่านั้นมันยังไม่ได้ทำให้ความสมดุลของห้าธาตุดั้งเดิมเสียหายอีกด้วยหลิงฮั่นตกตะลึงหรือว่ารากฐานวิญญาณของเขาจะสามารถพัฒนาได้ขึ้นเรื่อยๆในอนาคตหลิงฮั่นตั้งจิตโคจรธาตุสายฟ้าภายในร่างทันใดนั้นร่างของเขาก็ถูกปกคลุมไปด้วยอัศนีบาทราวกับว่าตัวเขาได้กลายร่างเป็นมนุษย์สายฟ้าทักษะอัศนีบาทเก้าที่วาเขาสามารถใช้งานมันได้แล้วคลื่นสายฟ้าบนท้องฟ้าเริ่มสลายหายไปจนร่างของหลิงฮั่นปรากฏออกมาให้เห็นจอมยุทธทั้งสองฝ่ายที่สู้กันอยู่อดไม่ได้ที่จะหยุดชะงักและหันมามองที่เขาไม่ได้ แล้วสมบัติล่ะเขาจะต้องเป็นคนเอาไปอย่างแน่นอนทันใดนั้นจอมยุทธจากทั้งสองเมืองก็จ้องมองมาที่หลิงฮั่นอย่างโหดเหี้ยมราวกับจะกลืนกินเขา นี่การที่พวกเจ้ามองข้าแบบนั้นมันทำให้ข้ารู้สึกอึดอัดนะหลิงฮั่นยิ้มเจ้าหนูมอบสมบัติมาซะผู้คนเหล่านั้นเต็มไปด้วยจิตสังหารก่อนหน้านี้พวกมันคิดจะสังหารฝ่ายตรงข้ามเพื่อยึดครองสมบัติให้เป็นฝ่ายของตัวเองแต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นมีศัตรูคนเดียวกันแล้ว พอดีเลยงั้นก็รับนี่ไปซะหลิงฮั่นหัวเราะร่างอัศนีของเขาส่องประกายและเคลื่อนไหวด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อ ตูมหลิงฮั่นปล่อยหมัดคลื่นสายฟ้าออกไป ปังปังปังจอมยุทธระดับบุพาปริบาลเกือบยี่สิบคนถูกหมัดของหลิงฮั่นซัดจนกระเด็นเหลือเอาไว้เพียงแค่จอมยุทธระดับตัวอ่อนวิญญาณสองคนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้จอมยุทธระดับตัวอ่อนวิญญาณทั้งสองคนตกตะลึงเจ้าหนูนี่แข็งแกร่งเกินไปเพียงแค่การปล่อยหมัดลวกๆของเขากลับมีพลังต่อสู้ทัดเทียมกับระดับตัวอ่อนวิญญาณหลิงฮั่นยิ้มทักษะอัศนีบาทเก้าที่วาแข็งแกร่งสมกับเป็นทักษะศักดิ์สิทธิ์ของจักรวรรดิโบราณพลังต่อสู้ของเขาในตอนนี้สมควรเป็นระดับบุพาพรีบาลยี่สิบดาวซึ่งได้เหนือกว่าขีดจำกัดของระดับบุพาพรีบาลและเทียบเท่ากับระดับตัวอ่อนวิญญาณแล้วเจ้าหนู มอบสมบัติมาแล้วพวกเราจะไว้ชีวิตเจ้า จอมยุทธระดับตัวอ่อนวิญญาณทั้งสองคนตะโกนออกมาพร้อมกัน หลิงฮั่นหัวเราะและพูด ไว้ชีวิตข้าเหรอ พูดเหมือนกับว่าพวกเจ้ามีความแข็งแกร่งพอ เข้ามาเลย ข้าจะแสดงให้พวกเจ้าเห็นเองว่า ใครกันแน่ที่เหนือกว่า เป็นแค่จอมยุทธระดับบุพาปริบาลตัวน้อยๆบังอาจทำตัวอวดดี ชางบูยินกับหมาใจฟาง เค้นเสียงพูดอย่างดูถูก และพุ่งเข้าใส่หลิงฮัน การที่ฟ้าผ่าลงมาที่เดิมทั้งวันแบบนี้ สมบัติที่ปรากฏจะต้องทรงพลังมากแน่ๆ และทั้งสองคนก็ติดคอขวดอยู่ในระดับตัวอ่อนวิญญาณมาเป็นเวลานานแล้ว ซึ่งสมบัติที่ปรากฏขึ้น อาจจะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้พวกเขาทะลวงคอขวดนี้ไปได้ ก็เป็นไปได้ นิวจะช่วยเอง เมื่อเห็นการต่อสู้เกิดขึ้น หูนิวก็อดที่จะมีส่วนร่วมไม่ได้ หลิงฮั่นหัวเราะและพูด นิวไม่ต้องลงมือ แค่สองคนนี้ข้าสามารถจัดการเองได้ เขาซัดปล่อยหมัดมังกรคชสารยี่สิบตัวออกไป ทั่วทั้งร่างของมังกรคชสารเหล่านั้นถูกอัดแน่นไปด้วยอำนาจแห่งสายฟ้า เจ้าเด็กนี่มีพรสวรรค์ราวกับสัตว์ประหลาด ทั้งสองคนอุทานออกมา หลิงฮั่นที่สามารถสร้างปราณหมัดได้ถึงยี่สิบเอ็ดหมัดนั้น สำหรับพวกเขาแล้ว นับว่าเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวมาก ยังไม่หมดเท่านี้ หลิงฮั่นหัวเราะ เขากระตุ้นใช้งานอักขระกระดูกและเนตรแห่งสัจธรรมพร้อมกับการควบคุมมังกรคชสารโจมตีใส่ระดับตัวอ่อนวิญญาณทั้งสอง พลังต่อสู้ของเขาคือ ยี่สิบ ดาว และเมื่อโคจรใช้งานทักษะอัศนีบาทเก้าที่ว่า พลังต่อสู้ของเขาจะทะลุขีดจำกัดจนเทียบเท่ากับระดับตัวอ่อนวิญญาณ และหากเขากระตุ้นใช้งานเนตรแห่งสัจธรรมไปด้วย แม้ชางวูหนินกับหมาใจฟานจะเป็นถึงระดับตัวอ่อนวิญญาณขั้นเจ็ด ก็ไม่มีทางตอบโต้เขาได้ พวกเขาทำได้เพียงถูกกระหน่ำโจมตีอย่างสาหัส เมื่อใช้งานศรมังกรทะลวงดาราและเนตรแห่งสัจธรรมพร้อมกัน เขาจะสามารถสังหารจอมยุทธระดับตัวอ่อนวิญญาณได้เพียงการยิงศรครั้งเดียว แต่ตอนนี้เขาใช้งานทักษะอัศนีบาทเก้าที่วาพร้อมกับเนตรแห่งสัจธรรม แม้มันจะไม่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมเหมือนกับตอนที่ใช้คู่กับทักษะการยิงธนู แต่มันก็ไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่ากันเท่าไหร่นัก จอมยุทธระดับตัวอ่อนวิญญาณทั้งสองคนถูกทำให้ล่าถอยอย่างต่อเนื่อง ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกไม่อยากจะเชื่อ สิ่งที่เกิดขึ้นมันฝืนสวรรค์เกินไป ต้องรู้ก่อนว่าพวกเขาไม่ใช่จอมยุทธระดับตัวอ่อนวิญญาณธรรมดา แต่เป็นถึงระดับตัวอ่อนวิญญาณขั้นเจ็ด พวกเขาสามารถเรียกได้ว่าเป็นจอมยุทธระดับตัวอ่อนวิญญาณขั้นปลาย แต่ถึงอย่างนั้น พวกเขาก็ยังถูกหลิงฮั่นไล่ต้อนอย่างไม่อาจตอบโต้ได้ หลิงฮั่นคำรามออกมาหมัดของเขากลายเป็นทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆ มังกรคชสารทั้ง ยี่สิบสอง ตัวผสานเข้าด้วยกันกลายเป็นมังกรคชสารทองคำขนาดมหึมาที่ระเบิดอำนาจแห่งสายฟ้าและกลิ่นอายที่ทรงอำนาจออกมา มังกรคชสารทองคำทรงพลังเป็นอย่างมาก ภายใต้แรงกดดันของมัน จอมยุทธระดับตัวอ่อนวิญญาณทั้งสองทำได้เพียงยอมศิโรราบ ควบแน่นปราณกลายเป็นรัศมีชางวูหยินและหมาใจฟางอุทานออกมาพวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่หลิงฮั่นทำเป็นเพียงแค่กึ่งรัศมีเท่านั้นนั่นเป็นเพราะการควบแน่นปราณให้กลายเป็นรัศมีนั้นเป็นเรื่องที่ยากเกินไปถึงแม้พลังบ่มเพาะของทั้งสองคนจะสูงแต่ปราณที่พวกเขาสร้างขึ้นได้สำเร็จมีจำนวนแค่เก้าเท่านั้นปราณที่มีจำนวนไม่ถึงสิบจะควบแน่นเป็นรัศมีได้อย่างไรทั้งสองคนรู้สึกอิจฉาจนอยากจะร้องไห้อีกฝ่ายเป็นแค่จอมยุทธระดับบุพาปริบาลแท้ๆแถมยังดูมีอายุประมาณยี่สิบปีเท่านั้นแต่กลับสามารถสร้างปราณได้มากกว่ายี่สิบอันแล้วยิ่งสู้พวกเขาก็ยิ่งตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ต้องยอมหันหลังและเผ่นหนีไปสมบัติงั้นเหรอพวกเขาไม่ต้องการแล้วหลิงฮั่นไม่ได้ตามไปเพราะอย่างไรพวกเขาก็ไม่ได้มีความบาดหมางกันเขาแค่ต้องการจะทดสอบพลังของทักษะอสนีบาตเก้าที่วาแต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็ทำให้เขาพึงพอใจเป็นอย่างมากความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขาเร็วกว่าเดิมสามเท่าส่วนพลังต่อสู้ของเขานั้นเพิ่มขึ้นมามากกว่าห้าดาวถ้าหากราชันกระบี่น้อยได้ทักษะศักดิ์สิทธิ์นี้ไปด้วยพลังบ่มเพาะระดับเก้าสู่เทวาครึ่งก้าวของอีกฝ่ายพลังต่อสู้ของเขาจะต้องเทียบเท่ากับระดับเก้าสู่เทวาที่แท้จริงอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ถึงอย่างนั้นจักรวรรดิโบราณยังครอบครองทักษะศักดิ์สิทธิ์อยู่ถึงสี่ทักษะและทักษะอสนีบาตเก้าที่วานี้ไม่ใช่ทักษะที่ทรงพลังที่สุดเป็นเรื่องยากจริงๆที่จะจินตนาการถึงความน่าสะพรึงกลัวของทักษะเก้าสวรรค์ย่อยยับที่เป็นทักษะที่แข็งแกร่งที่สุดในสี่ทักษะ ตอนนี้ถ้าข้าพบกับราชันกระบี่น้อยอีกครั้งข้าสมควรสู้กับอีกฝ่ายได้พอฟัดพอเหวี่ยงส่วนการหลบหนีนั้นไม่ใช่ปัญหาหลิงฮั่นพูดพึมพำกับตัวเองด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นจากเดิมสามเท่าหากใช้ควบคู่กับทักษะย่างก้าวเทพธิดาปีศาจแม้แต่ตัวตนระดับก้าวสู่เทวาก็ยังลำบากหาจะไล่จับเขา ตอนที่หกร้อยสามชื่อตอนว่าพบเจอสหายเก่าหลังจากที่หลิงฮั่นผสานเข้ากับสายฟ้ามันทำให้ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นสามเท่ารวมไปถึงทักษะย่างก้าวเทพธิดาปีศาจด้วยซึ่งอยู่เหนือกว่าจอมยุทธระดับตนวิญญาณและระดับก้าวสู่เทวาอย่างไรก็ตามการหลบหนีไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาข้าต้องทะลวงผ่านระดับตัวอ่อนวิญญาณให้เร็วที่สุดถึงจะมีคุณสมบัติที่จะประมือกับราชันกระบี่น้อย ฮ่า โลกใบนี้มีจอมยุทธที่มีระดับพลังสูงส่งมากมายยิ่งนัก ถ้าเป็นชีวิตที่แล้วของข้าความแข็งแกร่งของข้าคงจะเทียบได้กับจักรพรรดิดาบอย่างน้อยคนที่มีอายุร้อยปีก็เหนือกว่าคนรุ่นก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้อัจฉริยะที่มีอายุช่วงหนึ่งร้อยปีปรากฏตัวออกมาราวกับไม่มีที่สิ้นสุดแต่นั่นก็ทำให้ข้ามีแรงจูงใจเพิ่มมากขึ้นข้าเพิ่งผสานเข้ากับสายฟ้าแต่มันยังไม่ใช่ร่างสายฟ้าถ้าว่าไม่ได้ห่างจากขั้นตอนนั้นมากนักหากข้าแข็งแกร่งพอหลิงฮั่นเดินไปหาหูนิวและจูเสียนเอ๋อด้วยรอยยิ้มและพูดว่าไปกันเถอะพวกเราจะไปกันที่แคว้นพันบุปผา และไปสร้างความเพลิดเพลินกับอัจฉริยะที่นั่นสักเล็กน้อย ไปกันเลย หัวนิ้วกระโดดดีใจ พักมาที่นี่หลายวันทำให้นางรู้สึกเบื่อมาก แต่ได้เสียดายที่เรือรบทองคำถูกทำลายไปแล้ว ทำให้ตอนนี้พวกเขาต้องเดินด้วยเท้า เพราะพวกเขาขี้เกียจไปจ้างรถม้าอีกครั้ง เพื่อลดปัญหาที่จะเกิดขึ้น พวกเขาทั้งสามคนปลอมตัว ตอนแรกหลิงฮั่นจะให้พวกเขาทั้งสามคนแต่งตัวเป็นคู่สามีภรรยาและลูกสาวตัวน้อย แต่หูนิ้วนั้นไม่ยอม ดังนั้นพวกเขาจึงต้องแต่งตัวกลายเป็นสามพี่น้องแทน นอกจากนี้หลิงฮั่นยังใช้เทคนิคจากสมัยบรรพกาลทำให้กลิ่นอายของพวกเขาอ่อนลงเป็นอย่างมาก เหลือแค่ระดับห้วงจิตวิญญาณ ดังนั้นถ้าราชันกระบี่น้อยหาตัวเขาพบ อีกฝ่ายถือว่ามีความสามารถอย่างแท้จริง พวกเขาทั้งสามคนเดินทางออกจากเมืองเก้าเมคา และมุ่งหน้าไปยังแคว้นพันบุปผา หลิงฮั่นไม่ได้รีบร้อน การเปิดสำนักสวรรค์อย่างเป็นทางการยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือ อย่างน้อยในเมืองเก้าเมคา กำหนดการเปิดสำนักก็ยังไม่ได้กำหนดอย่างเป็นทางการ เขาคิดว่าอย่างน้อยน่าจะครึ่งปี มิฉะนั้นทวีปหงเทียนอันกว้างใหญ่ ผู้คนคงจะแห่กันมาด้วยความรีบร้อน หึหลิงฮั่นรู้สึกตกใจ เขาหันไปมองอย่างรวดเร็ว และเห็นเพียงแค่เมฆฝุ่นที่ลอยฟุ้งอยู่ด้านหลัง และกลุ่มคนกำลังเข้ามาใกล้เขา ในตอนแรกคิดว่าเป็นราชันกระบี่น้อยที่ไล่ตามเขามาอีกครั้ง แต่เขาพบว่าคนพวกนั้นเป็นเพียงแค่จอมยุทธระดับบุพาพริบาล พวกเขามีทั้งหมดเจ็ดคน ความเร็วของพวกเขานั้นเร็วมากจนตามหลิงฮั่นได้ทัน หลิงฮั่นกวาดสายตามองคนพวกนั้น และช่วยไม่ได้ที่เขาจะเผยสีหน้าประหลาดใจออกมา ฉางเย่ท่ามกลางหมู่คนพวกนั้น คนผู้หนึ่งหยุดฝีเท้าทันทีและหันหลังกลับ เขาจ้องมองไปที่หลิงฮั่นด้วยความประหลาดใจ เขาคือฉางเย่ เป็นเวลานานมากแล้วที่พวกเขาไม่ได้พบเจอกัน และฉางเย่ก็ได้ทะลวงผ่านระดับบุพาพริบาลแล้ว และกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของตัวเอง ข้าคือหลิงยุน หลิงฮั่นยิ้ม เมื่อได้ยินชื่อนั้นฉางเย่เข้าใจได้ทันทีว่านี่คือหลิงฮั่น ใบหน้าของเขาเผยให้เห็นถึงความปิติยินดี ฉางเย่เกิดอะไรขึ้น หญิงสาวเสื้อแดงถาม นางเป็นคนที่งดงามมาก เส้นผมของนางเป็นดั่งก้อนเมฆ ผิวพรรณของนางงดงามราวกับหยก และเป็นดั่งเทพธิดา ถึงกระนั้นฉางเย่ก็ไม่ได้พูดชื่อหลิงฮั่นออกมา เขายิ้มและพูดว่า เขาเป็นสหายของข้าชื่อหลิงยุน และเป็นคนบ้านเดียวกับข้า หญิงสาวเสื้อแดงและคนอื่นต่างพยักหน้าที่แท้ก็เป็นสหายของฉางเย่นี่เอง แต่ทว่าพวกเขาพบว่าหลิงฮั่นเป็นแค่จอมยุทธระดับห้วงจิตวิญญาณ แน่นอนว่าพวกเขาไม่เห็นหลิงฮั่นในสายตา ถ้าฉางเย่มาหยุดพูดคุยด้วย พวกเขาคงจะออกเดินทางต่อไปแล้ว ตัวตนอันต่ำต้อยแบบนั้นไม่มีค่าที่ต้องเสวนาด้วย นายน้อยหลิง ช้างเย่รู้สึกตื่นเต้นมาก หลิงฮั่นหัวเราะและพูดว่า เจ้าเรียกข้าว่านายน้อยหลิง หรือว่าเจ้าอยากจะให้ข้าเรียกเจ้าว่านายน้อยเย่ด้วย ช้างเย่เข้าใจว่าหลิงฮั่นไม่ต้องการเปิดเผยตัวตน เขายิ้มออกมาและหยุดเรียกหลิงฮั่นว่านายน้อยหลิง หญิงสาวเสื้อแดงรู้สึกไม่พอใจ จอมยุทธระดับห้วงจิตวิญญาณจะมีคุณสมบัติอะไรจะมาเทียบเคียงกับพวกเขา และทำให้พวกเขาต้องเสียเวลา ช้างเย่ไปกันได้แล้ว ข้าได้รับข่าวที่แน่นอนมาแล้วว่า สำนักสวรรค์จะเปิดอย่างเป็นทางการในอีกหกเดือนข้างหน้า พวกเราไปก่อนเพื่ออาจจะรู้เนื้อหาของการทดสอบ และจะได้เตรียมตัวได้ทัน คนผู้หนึ่งกล่าว สำนักสวรรค์จะเปิดอย่างเป็นทางการในอีกครึ่งปีงั้นเหรอ หลิงฮั่นพูดแทรก และระหว่างที่รอเขาจะออกไปค้นหาตำแหน่งของหุบเขาไร้ขอบเขต แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าด้วย ชายหน้าขาวกล่าว เจ้าเด็กนี้ต้องการเข้าร่วมกับสำนักสวรรค์งั้นเหรอ นี่เป็นเรื่องที่น่าตลกสิ้นดี ทางที่เป็นแค่จอมยุทธระดับห้วงจิตวิญญาณ แต่อยากจะเข้าร่วมสำนักสวรรค์ มีเพียงแค่อัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะเท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วม โฉจื้อเฟย เจ้าพูดแบบนั้นหมายความว่าอย่างไง ชางเย่มองไปที่ชายหน้าขาว และไม่ลังเลที่จะฟันอีกฝ่ายด้วยกระบี่ ชางเย่ ทำไมเจ้าต้องดึงกระบี่ออกมาจากฝักด้วย ชายหน้าขาวที่ชื่อโฉจื้อเฟย แสดงสีหน้าตกใจ มันไม่คิดว่าชางเย่จะปกป้องจอมยุทธระดับห้วงจิตวิญญาณอันต่ำต้อยคนนี้ ขอโทษเขาซะ ชางเย่พูดออกมาอย่างเย็นชา แววตาของเขาแหลมคมเหมือนกับกระบี่และปลดปล่อยจิตสังหารออกมา ในสายตาของเขา หลิงฮั่นเป็นผู้มีพระคุณและเป็นคนที่เขาเคารพนับถือ แต่ทว่าโฉจื้อเฟยกลับพูดจาดูหมิ่นหลิงฮั่น จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ทำให้เขารู้สึกโกรธ ชางเย่ ข้าเห็นเจ้ามีความสามารถเลยเป็นสหายกับเจ้า คิดหรือว่าแท้จริงแล้วเจ้ามีความสามารถในระดับเดียวกับพวกข้า สีหน้าของโฉจื้อเฟยกลายเป็นเย็นชาเช่นกัน เหล่ารุ่นเยาว์นั้นต่างมีความภาคภูมิใจเป็นของตัวเอง และยากที่จะก้มหัวให้คนอื่น พอได้แล้ว ทุกคนต่างเป็นสหายกันทั้งนั้น จะทะเลาะกันไปทำไม ชายคนหนึ่งเดินออกมาพร้อมกับเสียงหัวเราะ หากทุกคนต้องการจะเดินทางไปที่สำนักสวรรค์ เช่นนั้นก็ไปด้วยกันเลย โฉจื่อเฟยอยากจะปฏิเสธ มันจะเดินทางร่วมกับจอมยุทธระดับห้วงจิตวิญญาณอันต่ำต้อยได้อย่างไร แต่ทว่ามีคนกระซิบอยู่ข้างหูของมันว่า เจ้าไม่คิดที่จะเล่นสนุกกับเจ้าเด็กนี่หรอกเหรอ เมื่อได้ยินเช่นนั้น มันหยุดที่จะพูดปฏิเสธทันที และจ้องมองไปที่หลิงฮั่นด้วยสายตาเย็นชา และคิดอยู่ในใจว่าจะต้องทำให้เขาอับอายและออกจากกลุ่มไปด้วยความสมัครใจ ชางเย่ยังไม่ยอมแพ้ แต่เมื่อเห็นหลิงฮั่นส่ายหัวขอให้หยุด เขาจึงเก็บกระบี่และทำให้สถานการณ์ผ่อนคลายลง ตอนที่หกร้อย สี่ชื่อตอนว่าวิกฤต ทุกคนต่างพูดแนะนำตัวเองยกเว้นฉางเย่และโฉจือเฟย ส่วนชายหนุ่มอีกสี่คนที่เหลือชื่อว่าเจิงเจียงเซิน หยู่ยวนหมิง โจไคจี้ และ แฟนเหวินหลิน ส่วนหญิงสาวเพียงคนเดียวที่สวมเสื้อสีแดงชื่อว่าเฮอหลันยุน จอมยุทธส่วนใหญ่นั้นจะเป็นเพศชาย ส่วนเพศหญิงนั้นจะมีน้อยมาก ยิ่งเป็นจอมยุทธที่อยู่ในระดับบุพาพรีบาลนั้นยิ่งหายากขึ้นไปอีก นอกจากนี้เฮอหลันยุนยังเป็นหญิงสาวที่งดงาม ทำให้หาตัวจับได้ยากมากยิ่งขึ้นไปอีก ดังนั้นโฉจื้อเฟยจึงติดอยู่กับเฮอหลันยุน แต่ดูเหมือนว่าเฮอหลันยุนนั้นจะมีใจให้กับฉางเย่ นี่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับจูเซียนเอ๋อ ในภูมิภาคเหนือนั้น จูเซียนเอ๋อเป็นหญิงสาวที่งดงามมากที่สุด แต่ตอนนี้นางปลอมตัวอยู่ ทำให้ดูเป็นหญิงสาวธรรมดา ทำให้ความงดงามของนางถูกบดบัง พวกเขาทั้งสิบคนกำลังเดินทางกันต่อ เมื่อพวกเขาพูดเกี่ยวกับสำนักสวรรค์โฉจื้อเฟยและคนอื่นก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ และคิดว่าพวกเขาจะต้องได้เข้าร่วมสำนักโดยที่ไม่ต้องกังวล ส่วนโฉจื้อเฟยนั้นอยากจะเห็นหลิงฮั่นอับอาย ที่พูดว่าเขาต้องการเข้าร่วมสำนักสวรรค์ และคิดว่าอีกฝ่ายนั้นไม่เจียมเนื้อเจียมตัว หลิงฮั่นคิดอยู่ในใจว่า เมื่อเขาแสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงออกมา เจ้าหมอนี่จะต้องหวาดกลัวอย่างแน่นอน พวกเขาเดินทางตลอดทั้งวัน เมื่อถึงเวลากลางคืน พวกเขาจะนำกระโจมออกมาจากแหวนมิติ และไม่ลืมที่จะฝึกฝนบ่มเพาะพลัง นอกจากนี้พวกเขายังไม่ลดการป้องกันลง นั่นเป็นเพราะโลกของจอมยุทธนั้นเต็มไปด้วยความโหดร้าย และไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะถูกลอบฆ่า ถึงจะเป็นแบบนั้น ผ่านไปเพียงแค่สามวันพวกเขาก็ต้องพบเจอกับเหตุที่ยุ่งยาก ตูม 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 เสียงต่อสู้กันอย่างดุเดือด ดังมาจากด้านหน้า และในไม่ช้าพวกเขาก็เห็นคนจำนวนหนึ่งกำลังเข้ามาใกล้ หนึ่งในนั้นเป็นสาวงามอายุประมาณ ยี่สิบ ปี สวมเสื้อคลุมสีแดงเลือด และกำลังถือดาบยาวอยู่ในมือของนาง และคู่ต่อสู้ของนางเป็นหญิงสาวอีกสี่คน ในทางตรงกันข้าม หญิงสาวชุดแดงไม่เพียงแต่จะเยาว์วัยกว่าเท่านั้น แต่ยังงดงามกว่าหญิงสาวทั้งสี่คนถึงสิบเท่า หญิงสาวทั้งห้าคนต่างก็เป็นจอมยุทธระดับบุพาบริบาล จากฉากที่เกิดขึ้น หญิงสาวพวกนั้นดูเป็นฝ่ายได้เปรียบกว่าหญิงสาวชุดแดงเป็นอย่างมาก แต่ว่าเมื่อนางฝ่าวงล้อมไปได้ นางก็รีบวิ่งหนีไปทันที แต่ก็ยังคงถูกหญิงสาวอีกสี่คนไล่ตาม นี่ทำให้คนอื่นรู้สึกแปลกใจถ้านางเป็นฝ่ายได้เปรียบ แต่ทำไมนางต้องหนีด้วย หลังจากที่หญิงสาวทั้งสี่คนไล่ตามอยู่ชั่วครู่ หนึ่งในพวกนางก็นำแส้ออกมา และพันไปที่หญิงสาวชุดแดง ทำให้นางหยุดเคลื่อนไหวในทันที หญิงสาวอีกสามคนจึงใช้โอกาสนี้โจมตีอีกฝ่ายอย่างดุเดือดอีกครั้ง มันไม่ใช่เรื่องง่าย ที่หญิงสาวชุดแดงจะหลุดพ้นจากการถูกจับ และตกอยู่ในวงล้อมอีกครั้ง งดงามมาก นางงดงามดั่งเทพธิดา นี่คือผู้หญิงของข้า พวกเจ้าห้ามเข้ามายุ่ง สายตาของโฉจื้อเฟยและชายหนุ่มที่เหลือต่างจับจ้องไปที่หญิงสาวชุดแดง นางงดงามและแข็งแกร่งกว่าเหอหลันยุ่นมาก และอยากจะกระโจนออกไปเพื่อช่วยเหลือนาง ฉินยี่เย่ เจ้าคิดว่าจะหลุดพ้นเงื้อมมือของข้าได้งั้นเหรอ ในระยะไกล เสียงของคนพูดถึงพูดออกมา ในไม่ช้า รถลากอันหรูหราก็เข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว มันถูกลากมาด้วยราชสีห์หนึ่งสองตัว พวกมันเป็นสัตว์อสูรโบราณ แม้จะไม่ได้เป็นสัตว์อสูรระดับสูง แต่สายเลือดของมันก็หาได้ยากมาก รถลากแน่นมีความหรูหรามาก มันมีความยาวห้าฟุตและสูงสามฟุต ทำให้มันดูเหมือนกับพระราชวังเคลื่อนที่ ส่วนวัสดุที่ใช้นั้นมีความซับซ้อนมาก และยังมีภาพวาดอยู่บนรถลาก ทว่ามันกลับเป็นภาพวาดที่น่าขยะแขยง นิกายวายุจันทรา เจิงเจียงเซินอุทานออกมาเป็นคนแรกหลังจากที่เห็นธงบนรถลาก ว่าไงนะ ชัวจื้อเฟยและคนอื่นก็ตกใจไปตามกัน นิกายวายุจันทราเป็นหนึ่งในนิกายที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคกลาง แม้จะไม่แข็งแกร่งเท่ากับห้านิกายโบราณ แต่ก็มีจอมยุทธระดับสวรรค์อยู่เหมือนกัน ทันใดนั้นความคิดที่อยากจะเป็นวีรบุรุษเข้าไปช่วยเหลือหญิงสาวชุดแดงของพวกเขาก็จางหายไป ท่านสุภาพบุรุษ ข้าคือฉินหยี่เย่จากหุบเขาทมิฬ ได้โปรดช่วยข้าด้วย ในตอนนั้นเองหญิงสาวชุดแดงขอร้องความช่วยเหลือจากทุกคน หุบเขาทมิฬเหรอ ทุกคนรู้สึกตกใจ หุบเขาทมิฬเป็นหนึ่งในขุมพลังใหญ่เหมือนกัน แต่ก็ด้อยกว่านิกายวายุจันทรามาก ฉินหยี่เย่ ทำไมเจ้าต้องลากคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ข้าเป็นนายน้อยแห่งนิกายวายุเหมัน ส่วนเจ้าเป็นลูกศิษย์ของประมุขแห่งหุบเขาทมิฬ พวกเราเหมาะที่จะเป็นคู่รักกันยิ่งนัก พวกเรารีบกลับไปกันเถอะ และข้าจะพาเจ้าเข้าสู่โลกแห่งความสุขระหว่างชายและหญิง เสียงของชายคนนั้นดังมาจากรถลาก หูเฉิงฟาง แม้ว่าข้าจะต้องตาย ข้าจะไม่มีวันไปกับเจ้า เฉียนเย่แย่ตะโกนและกำลังพยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากการจับกุมของหญิงสาวทั้งสี่คน มันจบแล้ว มันจบสิ้นแล้ว อยู่ยวนหมิงรู้สึกผิดหวัง ข้าได้ยินมาว่าศิษย์ของนิกายวายุจันทราต่างเป็นพวกมากตัณหา และได้ยินมาว่าประมุขนิกายวายุจันทรามีภรรยาหลายร้อยคน ส่วนสาวงามที่ถูกพวกเขาทำร้ายมีมากถึงหนึ่งหมื่นคน เฉียนเย่เย่ถูกประมุขนิกายวายุจันทราหมายหัว มันเป็นไปไม่ได้เลยที่นางจะหลบหนีได้พ้น พวกเราไม่สามารถทำอะไรได้เลย แม้ว่าพวกเราจะเข้าไปช่วย แต่ความแข็งแกร่งของพวกเรานั้นก็ไม่เพียงพอ โฉจือเฟยและคนอื่นก็เหลือบมองหน้ากันไปมา พวกเขาเพิ่งจะทะลวงผ่านระดับบุพาริบาล ไม่ว่าจะเป็นฉินเย่เย่หรือหญิงสาวสี่คนนั้น อย่างน้อย พวกนางก็เป็นถึงจอมยุทธระดับบุพาริบาลขั้นกลางและขั้นปลายแล้ว มันต่างชั้นกันเกินไป แต่สำหรับอัจฉริยะ ช่องว่างแค่นี้มันไม่มีความหมายอะไรเลย นอกจากนี้พวกเขาไม่กล้าที่จะเข้าไปยั่วยุนิกายวายุจันทรา หลิงฮั่นยิ้มและพูดว่า ชางเย่เข้าไปช่วยนาง ตอนที่หกร้อยห้าชื่อตอนว่า ล่าถอย ชางเย่กระโจนออกไปข้างหน้าพร้อมกับกระบี่ที่ถืออยู่ในมือ และปลดปล่อยปราณกระบี่เก้าเล่มออกมา ความก้าวหน้าของเขานั้นรวดเร็วมาก ตอนนี้เขาสร้างปราณกระบี่ได้เก้าเล่มแล้ว จอมยุทธนั้นไม่ได้มองกันแค่ระดับพลังบ่มเพาะ แม้จะเป็นระดับบุปผาปรีบาลที่ขั้นพลังเท่ากัน แต่บางคนก็มีพลังต่อสู้เพียงหนึ่งดาว แต่บางคนก็มีพลังต่อสู้ห้าดาวหรืออาจจะเป็นสิบดาว ชางเย่เองก็เป็นเพียงระดับบุปผาปรีบาลขั้นหนึ่ง แต่พลังต่อสู้ของเขาคือเจ็ดดาว นี่เป็นความสามารถของตัวเขาเอง แต่ก็เป็นผลมาจากหินชะตาสวรรค์เช่นเดียวกัน ซึ่งทำให้เขามีพลังต่อสู้เพิ่มขึ้นถึงห้าดาว ปราณกระบี่เก้าเล่มทะลวงผ่านหญิงสาวทั้งสี่คน และเขาก็คว้ามือของฉินหยี่เย่และช่วยเหลือนางออกมา ก่อนหน้านี้ฉินหยี่เย่ก็เป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่แล้ว ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงชางเย่ที่มีพลังไม่ด้อยไปกว่านางเลย ฮึมในรถลาก หูชิงฟาง รู้สึกไม่สบอารมณ์เป็นอย่างยิ่ง และพูดว่า เจ้ากล้าที่จะเข้ามายุ่งเรื่องของข้างั้นหรอ ชางเย่ไม่ใช่คนพูดมาก เขากวัดแกว่งกระบี่และหญิงสาวทั้งสี่คนก็ถูกจัดการ ความแข็งแกร่งของชางเย่มากกว่าโฉจือเฟย และคนที่เหลือ พวกเขารู้ว่าแค่ชางเย่เป็นคนที่แข็งแกร่งมาก และยอมรับในตัวเขา แต่พวกเขาค่อนข้างทะนงตัว และไม่คิดว่าตัวเขาเองนั้นด้อยกว่าชางเย่ ตอนนี้เมื่อเปรียบเทียบกับความแข็งแกร่งระหว่างพวกเขาแล้ว มันทำให้พวกเขารู้สึกตกใจ ขอบคุณเฉียนเย่เย่ไม่สามารถโค้งคำนับขอบคุณได้ในระหว่างการต่อสู้ แต่นางก็ยังคงพยักหน้าให้กับชางเย่ ชางเย่เป็นคนที่ไร้อารมณ์ความรู้สึกและไม่ได้แสดงสีหน้าอะไรออกมามากมาย หลิงฮั่นถอนหายใจ เขาปฏิบัติกับผู้หญิงแบบนี้ได้อย่างไร ร่นหาที่ตาย ในรถลากชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีอายุประมาณ ยี่สิบ ปีเดินออกมา เขาค่อนข้างดูหล่อเหลาทีเดียว แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความชั่วร้าย และดวงตาเหมือนจะเต็มไปด้วยความตัณหา เขาคือ หูชิงฟาง เจ้าคนพิการ เจ้ากล้ามากที่เข้ามายุ่งเรื่องของข้า แล้วเราจะได้เห็นดีกัน ชางเย่จับกระบี่ที่อยู่ในมือแน่น และพูดว่า หากเจ้าอยากต่อต่อสู้ก็เข้ามาซึ่งซึ่งหน้า สีหน้าของเหอหลันยุนแสดงให้เห็นถึงความหลงไหล นางชื่นชอบชางเย่ที่ทำตัวกล้าหาญและไม่เกรงกลัวนายน้อยนิกายวายุจันทรา และก็ยังคงรู้สึกเป็นห่วงเขา เป็นแค่จอมยุทธระดับบุพาพริบาลขั้นแรก แต่กล้าที่จะท้าทายข้างั้นเหรอ หูชิงฟางแสยยิ้มและโจมตีชางเย่ อาวุธที่มันใช้คือกระบอง เมื่อมันถูกเปิดใช้งานจะปลดปล่อยกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวออกมา กระบี่ของชางเย่เป็นอาวุธวิญญาณระดับห้าและเขาเพิ่งจะทะลวงผ่านระดับภูผาพรีบาลได้ไม่นานทว่าเขากลับไม่หวาดกลัวหูชิงฟางแม้แต่น้อย ตูม ตูม ทั้งสองคนเข้าห้ำหันกัน หูชิงฟางแข็งแกร่งกว่ามาก เขาเป็นจอมยุทธระดับบุพผาพรีบาลขั้นเจ็ดและมีพลังต่อสู้สิบดาว มากกว่าช้างเย่สามดาว และยังมีอาวุธวิญญาณระดับหกอยู่ในมือ เห็นได้ชัดว่าช้างเย่เป็นฝ่ายเสียเปรียบ อย่างไรก็ตามช้างเย่นั้นยังคงรับมือได้ ในสถานการณ์แบบนี้ เขายังคงตอบโต้ซ้ำไปซ้ำมาทั้งรุกและรับพร้อมกัน สำหรับหูชิงฟางมันไม่อาจพ่ายแพ้กับช้างเย่ได้ อย่างแรกมันแข็งแกร่งกว่าช้างเย่ อย่างที่สองเขาเป็นใคร แล้วจะแพ้ให้กับจอมยุทธระดับบุพผาพรีบาลขั้นแรกได้อย่างไร หลิงฮั่นยิ้มเล็กน้อย เขาควบแน่นพลังก่อเกิดให้เป็นลูกศรอยู่ในมือ และยิงใส่หูชิงฟาง แม้ว่าเขาจะแอบยิงใส่หูชิงฟาง แต่ไม่ได้หมายที่จะเอาชีวิตของมัน ลูกศรพุ่งเข้าหาหูชิงฟาง มันไม่ได้ตระหนักถึงลูกศรเลยแม้แต่น้อย และถูกยิงไปที่หัวเข่าของมัน ทำให้มันสะดุดเกือบจะล้ม ชางเย่จึงใช้โอกาสนี้โจมตีอีกฝ่ายทันที หูชิงฟางกรีดร้อง กระบี่ฟันมาที่ไหล่ของมันเกือบจะถึงกระดูก ซึ่งทำให้มันรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมาก เรื่องที่ทำให้มันรู้สึกหดหู่ยิ่งกว่าเดิมก็คือ มันไม่เข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้น มันรู้สึกแค่ว่าขาข้างขวาของมันชาไปเท่านั้นเอง เกิดอะไรขึ้น จูเซียนเอ๋อและหูนิ้วหันไปมองหลิงฮั่น คนอื่นอาจจะไม่เห็น เพราะพวกเขาไม่ได้สนใจหลิงฮั่นแม้แต่น้อย ที่เป็นแค่จอมยุทธระดับห้วงจิตวิญญาณ แต่อย่างไรหูชิงฟางที่มีระดับพลังต่อสู้ที่สูงกว่าชางเย่ อาการบาดเจ็บจากกระบี่ไม่ได้ร้ายแรงมากนัก ในไม่ช้าบาดแผลของมันก็จะฟื้นฟู และจะลงมือจัดการชางเย่อีกครั้ง หลิงฮั่นอมยิ้ม และมือข้างขวาของเขาก็ขยับ แต่ครั้งนี้เขาใช้ทักษะสอนข้ามังกรทะลวงดารา ความแข็งแกร่งของหลิงฮั่นในปัจจุบันอยู่ในระดับตัวอ่อนวิญญาณแล้ว แม้จะไม่ใช่ลูกธนูจริงก็ตาม แต่ทักษะสอนมังกรทะลวงดาราก็ยังคงทรงพลังอยู่ดี และเมื่อใช้ควบคู่กับพลังสายฟ้าแล้วมองหาจุดอ่อนของหูชิงฟาง ด้วยเนตรแห่งสัจธรรม เขาสามารถจัดการมันได้อย่างง่ายดาย ทักษะระดับศักดิ์สิทธิ์สามทักษะถูกใช้งานพร้อมกัน หูชิงฟางควรจะรู้สึกเป็นเกียรติที่ถูกโจมตีด้วยทักษะระดับศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามทักษะ หูชิงฟางสะดุดอีกครั้ง และถูกกระบี่ของช้างแย่ฟัน หลังจากที่สะดุดหลายรอบ หูชิงฟางหนีเข้าไปในรถราก และตะโกนว่า ถอยก่อน พวกเจ้ากล้ามากที่ทำแบบนี้กับข้า แล้วเราจะได้เห็นดีกัน ช้างแย่กระโจนและพูดออกมาว่า ออกมา หูชิงฟางไม่กล้าออกมา มันคิดว่าอีกฝ่ายใช้ทักษะลับบางอย่างอยู่ ตอนนี้มันรู้สึกหวาดกลัวแล้ว เจ้าเด็กนี่ไม่ได้สนใจสถานะของมันในนิกายวายุจันทราเลยแม้แต่น้อย หากสู้ต่อ มันอาจจะต้องตายอยู่ที่นี่ ข้าจะต้องแก้แค้นเจ้าอย่างแน่นอน หัวเฉียงฟางกรีดร้องออกมาและเรียกหญิงสาวสี่คนกลับมาเข้าไปในรถลาก ชางเย่อยากจะไล่ตามพวกมันออกไป แต่ทว่ารถลากมีม่านป้องกันอยู่ อย่าไล่ตามมัน มันเป็นรถลากโบราณของนิกายวายุจันทรา ถ้ามันถูกควบคุมโดยจอมยุทธที่แข็งแกร่ง แม้แต่จอมยุทธระดับตัวอ่อนวิญญาณก็ทำอะไรมันไม่ได้ ฉินเย่เย่กล่าวให้ชางเย่หยุดไม่ให้ไล่ตาม ชางเย่หันไปมองหลิงฮัน และเมื่อเห็นหลิงฮันส่ายหัว เขาก็เก็บกระบี่เข้าไปในแหวนมิติ แล้วข้าจะรอ เขาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา